ในปี 2021นะที่ใครๆก็วิ่งเข้ามาหาในโลก online มีแต่คนเก่ง online เต็มไปหมดทั้งยิงโฆษณาทั้งโพสต์ขายมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะฮะที่สำคัญมากๆในหลายๆแพลตฟอร์มนั่นก็คือไลฟ์สดการไลฟ์สดเนี่ยนะเป็นฟังก์ชันที่สามารถทำยอดขายได้โดยไม่ต้องเสียค่า ad สักบาทหนึ่งรุ่นน้องที่ผมรู้จักเขาขาย blazer ก็สามารถทำยอดขายนะคน CF คนเดียวลูกค้าคนเดียวนะครับ CF ถึง 200,000 บาท เดือนหนึ่งเขาขายยอดขายเป็นล้านบาทโดยที่ไม่เสียค่า ad เลยแล้วก็ทำการไลฟ์สดใน IG เพียงเดียววันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าเราจะทำยังไงให้เรากล้าไลฟ์สดได้นะเพราะว่าเป็นฟังก์ชันที่สำคัญมากๆในการขาย online ยุคนี้ข้อหนึ่งเลยนะครับให้คุณเลิกสนใจจำนวนคนดูได้แล้วเวลาเราไลฟ์สดไม่ได้แปลว่าคนดูต้องเป็นหลักพันจะได้ยอดหลักแสนอย่างที่ผมบอกรุ่นน้องคนที่ผมพูดถึงนะฮะก็มีคนดู 70-80 คนแต่ว่าบางวันสามารถทำยอดขายได้หลายแสนเลยข้อ 2 ให้คุณตั้งใจโฟกัสให้ประโยชน์ต่อคนดูในการนำเสนอสินค้าไม่ต้องไปพะวงว่าคนดูจะชอบไม่ชอบเขาจะดูเยอะดูน้อยคุณเข้าไปปรับรอบหน้าเพราะว่าอยู่ตรงหน้านั้นน่ะคุณมีหน้าที่ทั้งขายแล้วก็ entertain คนให้อยู่กับคุณให้มากที่สุดดังนั้นเปลี่ยนโฟกัสซะแล้วก็ข้อ 3 ถ้าคุณมีสคริปต์หรือมีเป็น bullet ว่าคุณจะทำอะไรบ้างถ้าเงียบจะทำยังไงถ้าลูกค้าน้อยจะทำยังไงจะทำกิจกรรมอะไรบ้างเขียนตั้งสคริปต์เขียนตั้งแผนไว้เวลาที่คุณไปไลฟ์สดคุณก็จะอุ่นใจแล้วเพราะว่าคุณมีแผนสำรองนะนี่คือ3เทคนิคง่ายๆที่ทำให้คุณกล้าไลฟ์สดฮะ